อันนี้นะวุ้นแบทครับ ไม่ต้องปลาครับได้ไหม ไม่รู้ปลาไปที่ไหน ก่อนไปตกปลาก็มาให้เหยื่อก่อนครับ เหยื่อกับการขุด ได้ ไอ้เล็กได้ตัวหนึ่ง นี่มาให้เหยื่อก่อนครับ นี่การให้เหยื่อ นี่การให้เหยื่อเลยครับ โอ้ มันเต็มถุงเลยเนาะ ฝีมือนี่เบอร์ เห็นได้นะเบอร์ เนี่ยนี่ อะไรเจลี่ว่าอย่าตายเลย <laughs> แล้วเจลี่ว่าอย่าตาย เอาจบไปแล้ว
อย่าตัดเวลาเลยจบ
ปาเลยลงเงียบ
จะกำลังเตรียมไม้ก่อน
กำลังเตรียมมั้ย นัว
กำลังเตรียมไม้
เตรียมไปยังวางวันนั้นเนี่ย บางไม้นี้นะครับ โอ้ย กดโคเลยเนาะ เฮ้ย เห็นมึงนั่งอยู่เลยไงเลย <laughs> ไปดูเลย กูใต้เลย กูพาลูกเลย <laughs> ได้เบนนะครับ เบน เบน บางไม้อินได้เบนเลย
ไป 10 โล
ตัวนี้ใช้ 10 โลได้ มันก็ว่า คาดการณ์ออกมาเลย แมทในทีเด็ดเลยนะ
อยู่ว่างในแมท
เป้า เป้า พี่เป้า อ๋อ บ้องครับ พระเอกเลยครับ มาแล้ว พามาแล้ว พามาแล้ว บ้องพามาแล้ว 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 มาแล้วนะครับ
แต่เดี๋ยวก็อย่าได้ดิ เฮ้ย
ไม่รู้ทำ เชื่อมั่นใจเลยที่กันโคมานั่น ไอ้ลาย หายใจ ล่าหมา ฮิตบ้าไว้กลางนี่ ได้เลยครับ ล่าหมาครับ นี่ วันนี้มาหาปลา ทำปลาเค็มนะครับ คันโคเลย เออ อย่าสัตว์ไปจากเลยดีกว่า ว้าว อะไรชื่อ โอ้ น้ำ น้ำ น้ำเหลือง น้ำเหลือง เท่เว้ย ไปพามาหมายเด็ดนะครับ ให้เรามาหาดูกั้งครับ ไอ้พวกแม่ หมายเด็ด
กูรอตรงนั้นเลย
เอ้ย
น้ำด้วย
หมายเด็ดๆ ครับ
น้ำด้วยด้วย
เห็นบรรยากาศนะครับ หาไหนเลยบรรยากาศแบบนี้ ตอนนี้จะขึ้นมาตกปลากันครับ
เออ ตกปลา
จะขึ้นมาตกปลากัน อ๋อ ลา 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 ชัดเจน ชัดเจน ตอนนี้กำลังหานะครับ หาที่ไม้ยูงนะครับ ในบรรยากาศนะครับ นี่เป็นเกาะกลางเล กลางคลอง เป็นเกาะบัด ตอนนี้กำลังหาที่ไม้ยูง ไม่ได้พายากันยุงมา ผลงานของบัง นี่ มาตั้งคืน ได้ตัวเดียวนี้ โอ้ น้องบังมาอีกนะครับ นี่ นี่เลยที่ โอ้ อะไรอะไรอัน
เสียผงข้าว
ผงข้าวหลุดเออ อัลลอฮ์ มันตกใจเลยผงข้าวอันเลยเดียว เอาไหม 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 เอาไหม